ได้จ้ะ
พี่เปิดมากี่ปีแล้ว
เกือบเกือบ2 ปีได้แล้วค่ะ
อืม ทำไมถึงมาทำแบบนี้
จริงๆแล้วเป็นคนชอบทานขนมหวานแล้วคิดว่าอะไรที่แบบว่าทานง่ายต้นทุนไม่สูง แล้วก็กินได้ทุกวันก็คิดว่าขนม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เครื่องขนมอะร้านส่วนมากที่เขาจะตักได้แค่ประมาณ3 อย่างไม่เกิน
อืม
แต่เราอะชอบทานเครื่องขนมแล้วรู้สึกว่า ทำยังไงให้ต่างกว่าคนอื่น
ครับ
เราก็เลยคิดว่าให้ลูกค้าตักเองเลย
อืม
ในราคา30 บาท
ครับอืม
ชอบแค่ไหนก็ ตักได้เลยเพราะเราคาดหวังจำนวน
อ๋อ
ค่ะถ้าเราได้จำนวนเยอะยังไงมันก็ได้อยู่แล้วกำไรได้อยู่แล้ว
อืม อืม
ค่ะ
แล้วไอ้มีอะไรมั่งอะเครื่องผลไม้
เครื่องนี้เกือบเกือบ20 อย่างนะคะ
ครับมีอะไรมั่ง
ก็เป็นเครื่องขนมไทยเป็นหลักนะคะพวกลอดช่องแตงไทย
ครับ
เผือกสาคูสับปะรด
อืม
สลิ่ม อ่าบางที่เขาจะเรียกข้าวต้มน้ำวุ้นแต่แถวบ้านขวัญนั้นเรียกกระจับกระจับสามเหลี่ยมนี่เป็นเมนูที่ลูกค้าต้องทานต้องถามถึงเลย
เป็นแบบโบราณเลย
ใช่เป็นแบบโบราณเลยซึ่งคนทำเนี่ยน้อยละที่
อืม
เราก็จะยึดอันเนี้ยเป็นหลักค่ะแล้วก็พวกฟักทองเชื่อมมันเชื่อมเฉาก๊วยลูกชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีครบ
ส่วนใหญ่
ขนมปัง
คนที่เข้ามาจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้
ค่ะ เป็นครอบครัวค่ะพี่จะเป็นครอบครัวเพราะของเราเนี่ยมีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วยค่ะ
อืม เช่น
ก็พวกระบายสีร้อยลูกปัดค่ะแล้วก็ทำพวงกุญแจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คนแก่ก็เยอะนะคะเพราะว่าเป็นขนมไทยๆเนี่ยค่ะพวกลูกหลานๆเนี่ยก็อยากพาแม่มาเป็นขนมโบราณอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็สนุกกับการตัก
แล้วก็มีทำไมถึงเลือกธรรมชาติ
คือขวัญว่าสุดท้ายแล้วนะคนเราอ่ะมันก็จะกลับมาสู่ธรรมชาติ กลับมาสู่ต้นไม้คืออย่าไปรอแก่เลยค่ะแก่เราจะรู้ว่าเราจะแข็งแรงพอที่จะเดินออกมาได้ไหม เราออกมานะวันนี้เลยดีกว่า
ครับคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่ไหนบ้าง
ต่างจังหวัดก็เยอะนะคะพี่ต่างจังหวัดเยอะจริงๆแล้วลูกค้าหลักขวัญเนี่ยต่างจังหวัดมากกว่าเพราะว่าเขาจะดูโซเชียลมากกว่าคนในพื้นที่อย่างลูกค้าเนี่ยพี่บอกว่าบ้านพี่อยู่ตรงนู้นเองเนี่ยใกล้ๆเองพี่ไม่รู้เลยว่ามีร้านเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้ดูแล้วเส้นทางของขวัญนะมันเป็นเส้นทางที่ไม่ใช่ทางผ่านสักเท่าไหร่เลย ใช่ก็ต้องอาศัยการบอกต่อ
อืม
ส่วนมากที่ได้มาครึ่งหนึ่ง70%เลยคือลูกค้าเก่าแล้วตามมาแล้วพาเพื่อนใหม่ๆมา
อืมส่วนใหญ่ก็จะดูในเพจกัน
ค่ะ ใช่ใช่ได้อย่างนั้นต้องขอบคุณเพจรีวิวอาหารเลยนะคะพี่คือที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักต้องขอบคุณเขามากๆเลย
ครับตรงนี้อยู่ที่ไหน
ตรงนี้อยู่ซอยวัดเขาดินค่ะทางไปหลวงปู่ดู่วัดสะแก อยู่อำเภออุทัยค่ะ
อืมหากใครมาก็เลือกไม่อั้น
ใช่เต็มที่เลยค่ะพี่อยากให้ทานเยอะๆอยากให้ชิมทุกอย่างด้วย
อืม
ค่ะอยากให้มีความสุขกับการทานเพราะว่าถ้าทานหมดเราก็มีความสุข
แค่เพียงเท่าไหร่
35 บาทเท่านั้นค่ะใช่
35 บาท
เต็มที่ตักได้ไม่อั้นเลยจ้ะ
คนเยอะทุกวัน
ทุกวันค่ะพี่ ค่ะ
ใครไปมาเชิญชวนยังไง
โอ้ทุกคนเลยค่ะ ทุกช่วงวัยเลยค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยได้ตั้งแต่เด็กยัน ปู่ย่าตายายได้หมดเลยค่ะ แนะนำค่ะ มาเป็นพี่เป็นน้องมานั่งคุยกันก็ได้ค่ะแม่ค้าคุยเก่ง <laughs> ค่ะ
ขายตั้งแต่เวลาเท่าไหร่
เชิญ อ่า9 โมง9:30ประมาณเนี้ยค่ะก็เปิดแล้วแล้วก็ถึงประมาณ5:30ค่ะ
ถึง อ๋อก็ปิดแล้วทุกวันไหมฮะ
ใช่ค่ะ เออทุกวันค่ะพี่หนูหยุดแค่วันที่1กับวันที่16เท่านั้น
อ๋อ